หากย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ในแวดวงนักการเมืองแถวหน้าของประเทศ เชื่อว่าหลายท่านไม่มีใครคงไม่รู้จัก นักการเมืองผิวสีหมึก ผู้มีมือประสานสีสิบทิศ จากสีเสื้อพรรคแสบ เจ้าของวลีเขียนตัวเลขใส่ฝ่ามือ นามมนตรี พงษ์พานิชได้เป็นอย่างดี วันนี้ KAMTHORN AND ATIT จะพาทุกท่านรับชมและรับฟังถึงเรื่องราวชีวิตของนักการเมืองท่านนี้ ว่ามีความเป็นมาและเป็นไปอย่างไร เริ่มที่ชีวิตอันรุ่งโรจน์และไปจนถึงชีวิตบั้นปลาย ที่เขาปลีกตัวและหายไปจากแวดวงการเมืองอย่างเงียบๆในช่วงรัฐบาลของนายหัวเมืองตรัง สอง และสำหรับเรื่องราวของผู้แทนลูกทุ่งคนกรุงเก่า มนตรี พงษ์พานิชจะเป็นอย่างไร เชิญทุกท่านรับฟังได้เลยครับ บทที่หนึ่ง ปฐมบทของชีวิต มนตรี พงษ์พานิช หรือที่สื่อมวลชนเรียกขานกันในนามเสี่ยหมึก แม้จะได้รับฉายาคนดีศรีอยุธยา หรือนักเลงกรุงเก่า แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นชาวอยุธยาโดยกำเนิดนะครับ แต่เป็นชาวอำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก ดินแดนกล้วยตากอันลือชื่อ คุณมนตรีเป็นบุตรของกำนันจรัสและนางพริ้งพงษ์พานิช มีพี่น้องทั้งสิ้น เก้า คน หนึ่งในนั้นคือคุณเสริมศักดิ์ พงษ์พานิช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน ด้วยสถานภาพทางครอบครัวที่ปานกลาง ทำให้มนตรีต้องย้ายไปอยู่กับพี่ชายที่เชียงใหม่ และเข้าเรียนที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย จนจบชั้นม หก และแล้วชีวิตที่ก้าวเข้าสู่เมืองหลวงของชายหนุ่มผิวสีหมึก ก็เริ่มต้นณจุดจุดนี้ครับ บทที่สอง จากจักรดาวสู่วิศวกร หลังจากจบชั้นม หก ที่เชียงใหม่นะ มนตรีเนี่ยตัดสินใจเข้ากรุงเทพ โดยมีความหวังตั้งใจไว้ว่าจะสอบเข้าเตรียมทหาร แต่แล้วก็สอบเข้าไม่ได้นะ ถ้าสมมุติว่าเนี่ยคุณมนตรีสอบเข้าได้นะฮะ เราอาจจะได้เห็นกองทัพไทยเนี่ยมีนายทหารที่ชื่อมนตรีพงษ์พานิชก็เป็นไปได้นะครับ หลังจากสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารไม่ติด มนตรีจึงนึกคิดและเบนเข็มไปเรียนสายอาชีพ อย่างช่างกลปทุมวัน จนกระทั่งจบระดับปวสในปี สองพันห้าร้อยห้า และเริ่มเข้าทำงานที่โรงกลั่นน้ำมันของปั๊มบางจาก และได้ลาออกไปเป็นลูกจ้างที่กรมทางหลวง ในช่วงที่ทำงานอยู่กรมทางหลวงนั้น มนตรีจึงตัดสินใจสอบชิงทุนไปเรียนต่อที่ คอนชตัน ยูนิเวอร์ซิตี้ ที่ประเทศเยอรมันตะวันตกณขณะนั้น ในสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า เนี่ยเมื่อเรียนจบแล้วจึงกลับมาเป็นวิศวกรฝ่ายขายที่ บีกริมแอนด์โก และได้ลาออกมาเปิดบริษัท มณีพันธ์ค้าข้าวจำกัด ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การเปิดบริษัทในครั้งนี้เนี่ยนะครับทำให้มนตรีเนี่ยได้มีความใกล้ชิด สนิทสนมกับเกษตรกร เกิดความรักและเห็นอกเห็นใจเกษตรกรทำให้จุดจุดนี้เองเนี่ยที่ ที่คุณมนตรีเนี่ยตัดสินใจก้าวเข้าสู่สนามการเมือง บทที่สาม การตัดสินใจอันยิ่งใหญ่ ชีวิตในเส้นทางการเมืองของมนตรีเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนื่องจากอยากเป็นปากเป็นเสียงให้กับ เกษตรกรชาวไร่ชาวนา จึงได้ตัดสินใจลงสมัครผู้แทน ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยผู้แทนจากปากน้ำโพเนี่ยนะครับหลายสมัยด้วยกัน อวัต สวัสดิ์คำประกอบ ก่อตั้งพรรคเกษตรสังคม ได้มาชักชวนคุณบุญพันธ์แขวัฒนะ ซึ่งเป็นอาแท้ๆของคุณมนตรี เข้ามาสังกัดพรรค ด้วยความที่ช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีใครรู้จักนะฮะ คุณมนตรีเนี่ยกับคุณบุญพันธ์เลยตัดสินใจสมัครผู้แทนในสีเสื้อพรรคเกษตรสังคม ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งคู่แข่งคนสำคัญ ในยุคนั้นของคุณมนตรีเนี่ยนะฮะ คือคุณประมวลสภาวสุ ซึ่งเป็นสส เจ้าของพื้นที่เดิมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่แล้ว ตอนนั้นคุณประมวลน่าจะลงในนามพรรค กิจสังคมนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ ทำและแล้วเนี่ยนะครับ พ่อค้าหนุ่มเนี่ยจากเมืองกรุงเก่าก็ได้รับเลือกให้เข้าสู่สภาหินอ่อนอันทรงเกียรติ ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า พร้อมกับคุณบุญพันธ์แขวัฒนะ นักการเมืองท้องถิ่น ผู้ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของเขานั่นเอง